ยันต์พญาเต่าเรือน ยันต์พญาเต่าเรือนเป็นยันสารพัดประโยชน์ ใช้ได้มากมายหลายทาง ตามแต่จะปรารถนา ทำให้ดีก็ดีใจหาย ทำให้ร้ายก็ร้ายจนวอดวาย โบราณอาจารย์ท่านจึงไม่ค่อยถ่ายทอดให้ใครง่ายๆ ถึงจะสอนให้ก็สอนไม่หมด เพราะมันมีทั้งคุณและโทษนั่นเอง ยันต์พญาเต่าเรือนที่นำมาลงในคลิปนี้ ได้รักษาแบบโบราณเดิมไว้ มีการลงคาถาหัวใจธาตุทั้งสี่นะมะพะทะ คาถาหัวใจธาตุพระกรณี จะพะกะสะ คาถาหัวใจแก้วสี่ดวงนะมะอะอุ และคาถาหัวใจยอดศิลป์พุทธสังมิ กำกับคาถาพญาเต่าเรือนไว้ อักษรรอบนอกคือพระคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์ นะมะนะอะ นกนะกะ กอนอะ นะอะกะอัง ซึ่งใช้คู่กับพระคาถา นะอิมะอะ กะทะอุอะ อะกะมะอิ กะอิมะสะ ซึ่งโบราณอาจารย์ทั้งหลายท่านเคยใช้เห็นผลได้มานักต่อนักแล้ว คาถาอาราธนาพญาเต่าเรือน นาสังสิโม สังสิโมนา สิโมนาสัง โมนาสังสิ นาเกลื่อนเคลื่อน สังสะเทือนหวั่นไหว สิหลงไหลให้เห็นประจักษ์ตา โมเดชาฤทธาพญาเต่าเรือน ก็ให้ฟั่นเฟือนเกลื่อนไปทุกคน อนิจจาวัตสังขารา อนัตตาสูญเปล่า นาสังสิโมภควานาโถ สุสิโมพุทโธภควา การบูชาให้อาราธนาคาถานี้กำกับกับยันด้วยทุกครั้ง พระคาถาพญาเต่าเรือนมีความศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใช้ต้องเป็นผู้มีศีล หมั่นฝึกปฏิบัติสมาธิ และขอให้ใช้อย่างมีปัญญาและคุณธรรม